สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับจะมีอะไร อยู่กับผม อยู่กับผมช่องอ่าเจนเจนนี่เอ ตั้มเจนนี่ราชนกสุวรรณ ตั้มเจนนี่ราชนกสุวรรณเกตครับ อ่ะ ทุกวัน จะมาเจอกันทุกวันพุธ สองทุ่ม ถึง ถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ ถ้าวันไหนไม่เจอก็ ถ้าวันถ้าวันไหนไม่เจอก็เจอวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งไอ้สองทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเปลี่ยนเวลาเพราะว่า จะไปออกวันพฤหัสนะครับ เพราะว่าสอง เพราะว่าสองทุ่ม เพราะว่า เพราะ ตอนนี้อยู่เก้า โมงสิบ เพราะว่าแปดโมงครึ่งอ่ะ ครับเพราะว่าแปดก็ ครับเรื่องของการตรงนี้นะครับ เอ็น เอส ใช่ไหมครับ ก็ ครับทุกวันพุธนะครับเวลาแปดโมงนะครับ ก็หลังมาเจอกันนะครับจะเปลี่ยนเวลา เจ็ด เจ็ดนาฬิกาเปลี่ยนเป็นพุธหน้าจะมาอยู่วัน พุธหน้าแล้วนะครับพุธตอนเช้าแล้วนะครับเพราะว่าอยู่พุธกลางคืนไม่ไหวครับโอ้โห ตายเลย ตายเลยตายตาย อยู่วันพุธจะมาจะย้ายมาอยู่วันพุธเช้าแล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่ามัน ถ้าอยู่วันพุธเพราะว่าถ้าอยู่วันพฤหัสอะ จะอยู่เช้าครับ ตรงนี้ครับฝากไว้ด้วย นะครับแล้วก็ จะ แล้วก็จะไปอยู่พุธวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ไปอยู่วันพุธวันที่ยี่สิบห้าเวลาแปดโมงครับผม นะครับ ก็จะย้าย เดี๋ยวจะปะ เดี๋ยวจะย้ายไปเร็วๆนี้เลย นะครับ พุธหน้านะครับ แปดโมงนะครับ ก็ แต่ว่าพุธเนี้ยไม่ออกอากาศนะครับ ไปอยู่พุธหน้าเลย แปดโมง นะครับ พุธนี้ยังสองทุ่มเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า พุธเนี้ยต้องย้ายเวลาครับ ต้องย้ายเวลานะครับ ย้ายเวลามาอยู่ แปดโมงเช้าครับ กับตั้ง แปดโมงถึง แปดโมงถึง แปดโมงครึ่ง กับ รายการดีๆนะครับ ที่สาระความรู้นะครับ ที่เอามาฝากกัน นะครับ นะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ฝาก ฝากตั้ม dafter Car กับช่องตั้มเจนนี่ราชนกสุวรรณเกตนะ ตั้มเจน ตั้มเจนนี่ราชนกสุวรรณเกตนะ นะครับนะ ก็จะย้ายมาอยู่ทุกวันพุธไอ้ทุกวัน ไอ้ต่อไปนี้จะย้ายอยู่ไปอยู่พุธหน้าหมดแล้วนะครับ เพราะว่า พุธเนี้ยไม่ได้ เพราะว่าวันพฤหัสอาจจะไม่ได้จัดนะครับ อาจจะไม่ได้ จัดรายการ ดี วี โอ นะครับ เพราะว่าไอ้นี่เอา จะไปอยู่พุธหน้าหมดเลยนะครับ ก็ไปอยู่พุธหน้ากันหมดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว นี่ครับมีรายการ ก็โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ